Test อัตราเร่งนะครับ สามสามศูนย์ อี นะครับ ชุดท่อ EURO ARTS เปิดปิดวาล์วได้นะครับ สูตรนี้ไฟไม่โชว์นะครับ แต่สำหรับรถจูนกล่อง stage หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ อัตราเร่งดึงหน้าหงายขนาดนี้สนใจยังไงนะฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยขอบคุณครับ